สวัสดีค่ะ ยายจ๋าพาทำอ่อมเนื้อค่ะ ใส่พริกค่ะ ยายจ๋าเติมน้ำมันนิดหน่อย พริกก็จะมีตำพริกแห้งแล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ผัดเครื่องให้หอมค่ะ แล้วก็ค่อยใส่เนื้อ ผัดพริกหอมแล้วใส่เนื้อค่ะ ก็จะผัดให้เนื้อสุกนะคะ ให้เนื้อเปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เนื้อเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ใส่น้ำค่ะ แล้วก็ต้มให้เนื้อเปื่อยก่อนค่ะ ยายจ๋าจะใส่ใส่ขนอสองก้อนค่ะ แล้วก็โรยลูกโดด โรยลูกโดดด้วยค่ะ เปื่อยแล้วค่ะ ยายจ๋าจะใส่มะเขือค่ะ มะเขือล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะ เดี๋ยวให้มะเขือสุกแล้วก็ค่อยเติมผักชีลาวค่ะ ยายจ๋าจะใส่ผักชีลาวก็จะมีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ยายจ๋าล้างทำความสะอาดแล้ว ใส่ผักเยอะๆค่ะ ชอบผักค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ คนค่ะ สักครู่ก็เสร็จแล้วค่ะ เราให้ผักสุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมเนื้อ ใส่มะเขือแล้วก็ผักชีลาวต้นหอมค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ยายจ๋าชิมแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปิดไฟก่อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ อ่อมเนื้อใส่มะเขือผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมค่ะ